นกน้อย นกน้อย
นกน้อยน่ารักจังนกแก้ว
อืม
น่ารักมากนี่แม่มีบ้านข้างมีบ้านให้นกข้างล่างด้วยอะดูดิ
อืม
ประตูอยู่ทางนี้
นี่ นกนกนก
นี่นี่นกอะไรอ่ะ
อืมไม่รู้ชื่อเหมือนกัน
น่ารักอ่ะ
แต่เป็นเป็นหัวเขาเป็นแบบมีจะงอยจะงอยด้วย สวัสดีค่ะ
นกนกอะไรสักอย่างหนูเจอในคำศัพท์ภาษาอังกฤษ นกหัวขวานเออใช่ใช่ใช่
ป้า
ฮะ
อันนี้นกจริง ๆ หรือว่าตุ๊กตา
เอ้ยน่ารักก็เหมือนนก
<laughs> นี่นี่นี่
เหมือนนกแบบปิกาจูเลยอะ
ปลา ปลา
ฮะ หือ
ตุ๊กตาแม่ว่าตุ๊กตา
หนูก็ตุ๊กตานะ
อันนี้นกจริงๆ โอ้ สีสวยสารสดใส
เนาะน่ารัก
มาแล้วก๋วยเตี๋ยวมาแล้วค่ะ
วันนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านแวะนากันนะคะซึ่งนี่ก็ได้แล้วกินไปสองสามคำแล้ว
อืม อยู่ที่สีคิ้วเนาะ
ใช่ นี่ป้ายตรงนี้ก็มี
อืม
ที่นี่แวะนาสีคิ้วมันเขียนไว้อยู่
อือฮึ
อร่อยอยู่นะแต่เผ็ดนิดนึง
อืม สำหรับเด็กก็เผ็ดนิดนึงเนาะ
อืม
Okay.
ตรงนั้นจะเป็นทางเข้านะคะ อันนั้นทางออก มีป้ายอยู่ตรงโน้นนิดนึงนะคะ ตอนนี้เขากำลังต่อเติมกำลังทำโซนนี้เพิ่มนะ ด้านหลังนะเขากำลังต่อเติม ไม่รู้ว่าจะสร้างเป็นอะไร ว่าเป็นที่พักหรือเปล่า ส่วนตรงนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาจะทำเป็นร้านกาแฟหรือเปล่า แต่ว่าเขาบอกว่าเขายังไม่เปิดหมายถึงโซนนี้นะ ยังไม่เปิด มีแบบขึ้นไปข้างบนเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะดาดฟ้า เออ น่าจะถ่ายรูปสวยนะ ถ้าขึ้นไปบนนั้นได้ แต่ว่าตรงเนี้ยเขายังไม่เปิดนะคะ เราก็จะมากินกาแฟ เอ้ย กินก๋วยเตี๋ยวกันตรงนี้ แต่ว่ายังไม่มีกาแฟนะ แต่ว่าเขาก็มีพวกน้ำแล้วก็เครื่องดื่มเป็นกาแฟแบบสำเร็จรูปให้อยู่
ที่นี่นะคะก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเรือชามละสี่สิบบาทนะคะ
เครื่องดื่มก็จะเป็นแบบพวกเป๊ปซี่
พวกเป๊ปซี่พวกชาอูหลง
ชา พวกอะไรอย่างงี้นะ กาแฟแบบ
อืม
เป็น
ขวดเล็กๆ
เป็นขวด อือฮึจ้ะ แต่ว่ายังไม่มี ไม่มี ไม่มีกาแฟสดเนาะ แต่บรรยากาศดี
อืม เนาะ
มานั่งเล่นกินก๋วยเตี๋ยวกัน
บรรยากาศดีจนหนูจนหนูไปเล่นชิงช้าเลย
ใช่ มีชิงช้าให้เล่นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ตรงนู้นที่หนูไปนั่งเล่น
อืม